สวัสดีครับท่านผู้ชม SD want to say ครับวันนี้ SD พาเที่ยวบ้านเรานะครับ ก็ไปบ่อน้ำร้อน ทุ่งนุ้ยจังหวัดสตูลนี่เองนะครับมาเที่ยวบ้านผมดีกว่าครับวันนี้จะพาทุกท่านไปแช่น้ำร้อนครับไปดูว่าบ่อน้ำร้อนที่นี่เป็นอย่างไรบ้างน่าเที่ยวไหม แล้วก็มีค่าบริการเท่าไหร่นะครับไปดูกันครับ พร้อมเข้าแล้วนะครับที่นี่ก็มีมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ นี่คือเวลาเปิดบริการตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึง 2 ทุ่ม แล้วก็มีทางลาดนะสำหรับ คนพิการครับ ที่นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ก็ทุกครั้งเวลามีการประกอบพิธี สำคัญสำคัญของประเทศก็จะมีการมาตักน้ำที่นี่นะครับเพื่อไปทำประกอบพิธีนะครับ นี่เป็นอัตราค่าบริการนะฮะถ้าเป็นต่างชาติก็60คนไทย30ครับแต่ถ้าคนในพื้นที่ มีบัตรประชาชนอยู่ในตำบลทุ่งนุ้ยเนี่ยก็จ่ายค่าบริการแค่20 บาทนะครับ จะพาไปดูบ่อแม่อยู่ตรงนี้ มีอยู่บ่อเดียวนะครับแต่ว่าร้อนมาก ก็เดินขึ้นไปทางนี้ครับ นี่คือบ่อแม่ นี่ครับ นี่ก็มีแยกชายหญิง ผู้ชายทางนี้ ผู้หญิงทางนู้น ความร้อนวันนี้ที่วัดได้นะครับ 40.3 องศาวันนี้ ใช้ล็อกเกอร์ใช้ล็อกเกอร์นี่
เอาบัตรละไมเรา
อ๋อ นี่ครับ
เดี๋ยวมาเอา
ก็ถ้าจะใช้ล็อกเกอร์นะวางบัตรประชาชนไว้เพื่อแลกพวงกุญแจนะครับ เป็นการมัดจำพวงกุญแจ แล้วก็มีชุดให้มีผ้าขนหนูให้นะครับชุดก็จะเป็นกางเกงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน ถ้าคนนอกพื้นที่เท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทถ้าคนในพื้นที่ตำบลงุยก็แสดงบัตรประชาชนนะครับ
ลูกค้าประจำ 30ลูกค้าประจำ
10 บาท ลูกค้าประจำ30โอเค นี่นะครับ ครับ ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดครับ มีล็อกเกอร์นะนี่เราได้กุญแจล็อกเกอร์มาแล้วเมื่อกี้ ช่องที่1ก็เปลี่ยนชุดที่นี่ได้เลยนะครับของมีค่าเราก็เก็บไว้ในล็อกเกอร์ได้เลย นี่ก็ส่วนนี้ก็จะมีห้องน้ำครับฝั่งผู้ชายนะมีห้องน้ำ เป็นชักโครก แล้วก็นั่งยองแล้วก็มีห้องอาบน้ำ แล้วก็มีจุดอาบน้ำกลางแจ้งนะครับ ที่นี่ห้ามใช้สบู่นะครับในการลงสระ น้ำที่ ไหลออกมาทางนู้นนะครับจากบ่อแม่ก็จะไหลเข้าสู่แล้วก็มันจะก็ไหลลงระบาย ลงไปทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปลายน้ำ อันดับแรกพอเราลงมาเนี่ยหลังจากที่ไปล้างตัวตรงจุดนู้นแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาแช่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเริ่มจากอุ่นๆก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งลงไปในบ่อร้อนก่อนนะครับ แช่ให้มันอุ่นก่อน ปรับสภาพก่อนครับให้มันชินกับความร้อนของสระก่อน เมื่อเราชินกับความร้อนได้ที่แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปในสระนู้นนะฮะ ร้อนเลยครับ ไม่ร้อนได้ไงมาตอนเที่ยง บางคนก็มาตั้งแต่เช้านะครับ เช้าเนี่ยก็อาจจะอากาศดีมาก หรือว่ามาเย็นๆก็ได้นะครับ มาค่ำๆก็ได้นะที่นี่ปิด2 ทุ่ม ตอนนี้ไม่ไหวฮะ แดดเปรี้ยงเลยครับ ร้อน เมื่อเราแช่จนกระทั่งปรับสภาพได้แล้วนะครับ เราถึงจะดำน้ำลงไปได้ โอเค ผมว่าเราไปทางนู้นดีกว่าครับ ตอนนี้มันเริ่มปรับสภาพได้แล้วนะครับ ไป ใกล้บ่อน้ำร้อนดีกว่าครับ โอ้โหฝั่งนี้ร้อนมาก <laughs> อุ้ยต้องสักพักสักพัก ฝั่งนี้ร้อนมากครับท่านผู้ชม ต้องรอให้ปรับสภาพสักพักนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไป ไม่งั้นเดี๋ยวไข่สุก มาแช่น้ำหรือยังครับ โอ้ อืม อ๋อ พอปรับสภาพได้ก็ค่อยหย่อนลงไปนะครับ ให้มันประมาณสักครึ่งตัวก่อน ถ้าใครคิดว่าทนกับความร้อนได้แล้วค่อยดำลงไปฮะ อย่าเพิ่งดำก่อนนะนี่โอ้โห ตรงนี้ก็จะร้อนๆหน่อยแต่อยากแบบร้อนสุดๆเลยนะครับ ต้องไปอยู่ใกล้ท่อมันนะ ท่อมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูท่อมัน ครับ ท่อที่มันออกมาจากบ่อแม่นะครับ ตรงนี้ก็จะร้อนสุดๆ แล้วความร้อนก็ค่อยๆจะกระจายออกไป นี่ วันนี้อากาศดีครับ ลมพัดเย็นสบายเลย ฝนไม่ตกด้วยนะครับ นี่ดูความฟินของบังเขา <laughs> ฟินมาก นี่บังบอกว่ามาแช่ตั้งแต่ตอน 10:30 ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ว่าแช่อย่าแช่นานนะครับ แช่แล้วต้องขึ้นไปพัก แช่แล้วก็ต้องขึ้นไปพัก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะวูบเป็นลมได้นะครับ แช่ต่อโอ้ย สักพักเดี๋ยวก็ค่อยขึ้นไปพัก ว้า โอ้โห โอ้ 40.3 องศาวันนี้ ความร้อนแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวันด้วย นี่เป็นอุณหภูมิที่เขาวัดได้วันนี้เมื่อตอน 6:10 น. 40.3 องศา แต่ว่าผมว่าน่าว่าตอนนี้น่าจะอุณหภูมิมากกว่าเมื่อตอนเช้านะ มาเสียบ่อยไหม ครับ 40.3 องศา วัดได้เมื่อตอน 6:10 น.ครับ ของวันนี้นะฮะ อ๋อครับ
มันจะร้อนอยู่นิดนึงเพราะว่าจะโดนกระแสน้ำไป
เอา ท่านผู้ชม จากบ่อนู้นนะครับข้ามมาบ่อนี้กลายเป็นว่าบ่อนี้กลายเป็นน้ำเย็นไปเลยครับ
ใช่
โอ้ย ไม่ต้องกลัวครับดังนั้น มานั่งแช่ให้ปรับสภาพให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยๆลงไปนะครับ แล้วท่านจะฟินครับ หลังจากนั้นเรามาแช่ปรับสภาพที่บ่อนี้สักพักนะครับก็สักประมาณ5 นาทีก็ได้นะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนั่งพักแล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดกลับบ้าน <laughs> นี่ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดไหนครับพี่
โอ้
พี่คุณสตูล
อ๋อ
ผมว่าคณะตูน
คนสตูลน่าคุ้นๆน่ะ มันอยู่ในเมืองใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
น่าคุ้นๆอ๋อครับ
อยู่เทคนิค
แล้ว
นี่ครับนี่ import ครับ
จากไหนครับ
เชียงใหม่
อ๋อครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนที่ลงมาที่บ่อนี้เป็นไงบ้างครับ
ถามใครฮะ
ถามทุกคนเลยฮะถามคนต่างจังหวัดดีกว่าคนสตูลเนี่ยก็น่าจะรู้จักอยู่บ้างแล้ว
ให้ต่างจังหวัดเมืองกรุงเทพว่าไป
เออ
ก็ ความต่างมันมีไม่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งอารมณ์
ครับ
เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับตัวของกำมะถันแล้วก็ฟอสเฟตของแต่ละพื้นที่
เออ อ๋อครับ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่า ถ้าไป กับที่อื่นๆถือว่าเป็นระดับกลางๆนี่แหละฮะก็
อ่า กลางๆนะ ครับ
สบายตัวฮะสบายตัวต้องลองมาที่นี่
ครับ อ่านี่ก็
นั่นแหละฮะ
มาเป็นครั้งแรก หรือเปล่าครับ
มาสตูลเนี่ยหลายครั้งแต่นี่มาครั้งแรกเลย
ที่บ่อน้ำร้อนนี่คือครั้งแรก
ใช่ฮะครับผมฝากรายการผีด้วยนะครับ
อ่า อ๋อ ได้ <laughs> ฝากรายการผ่านช่องนี้เลย
ชื่อรายการอะไรครับ ฝากช่องอะไรครับ
The Shock กับ The Heant นะครับ
โอ้ครับไม่ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นิดนึงไม่เป็นไร
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับรายการผม
อ๋อ
แต่ออกอากาศทางไหนครับ
ครับ
โอ้ทั้ง YouTube ทั้งปกติ 104.5 ทั่วไปฟังป๋องก็ได้ครับนะฮะเหมือนกัน
อ๋อ เหรอฮะ
ครับผม
อ๋อที่ทีมงานนับปองเหรอฮะ
ไม่ใช่ทีมฮะ เอาเป็นคนเริ่มต้นให้ฮะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ ดีมีสัมผัสที่6ไหมครับเพราะเขาบอกว่าที่นี่ผีเฮี้ยนนะ
โอ้ยไม่มีฮะผมธรรมดามาก ร้อนหนาว
โอ้ยินดีมากเลยวันนี้เราได้เจอทีมงานคนดังนะฮะ นะคิดจะมาอีกไหมพี่
มาเรื่อยๆ
อ๋อแต่ต้องมาอีกต้องมาอีก
ฮะ คิดไปคิดมาจะตั้งถิ่นฐานที่สตูลดีกว่า
โอ้โหนะฮะ คงต้องหาที่ดินสักกี่ตารางวาดี
เอาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นี่ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วครับเอากุญแจมาคืน นี่เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักนะครับ ก็ที่นี่ก็ยังมีบ่อให้นั่งแช่เท้าด้วยนะครับก็ไม่ต้องเข้าไปด้านในก็ได้นี่บ่อแช่เท้าครับ
ก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ รับรองว่าสบายตัวมากนะครับ บ่อน้ำร้อนครับอยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ยนะครับ จังหวัดสตูลครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในคลิปนี้เจอกันใหม่โอกาสหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ